สำหรับอุปกรณ์ที่ Apple ออกมาพร้อมๆกับ iPad 2 นั่นก็คือตัว Smart Cover หรือแค่ตัวแค่ cover ปกหน้าอย่างเดียวนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ที่ผมมีอยู่คือเป็นสีแดงเป็นหนัง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสันแล้วก็เป็นแม่เหล็กอยู่ด้วย ก็คือคงเห็นกันไปบ้างแล้ว การใช้งานนะฮะก็คือกับ iPad 2 มันใช้งานง่ายมากเลยฮะ ก็คือแค่ เอามาชิดๆกันนานมันก็ดูดเข้าไปเองแล้วครับเนี่ยครับ แล้วก็ความแน่นหนาก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็คือสามารถที่จะอย่างนี้ได้ เพียงแต่ว่าอย่าแบบว่าสะบัดแรงแน่นอนนะฮะว่าแม่เหล็กไม่สามารถที่จะทนทานได้ เนี่ยพอปิดก็จะลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็พอเราเปิดนะฮะสังเกตดูเหมือนที่ในวิดีโอแล้วก็คือเปิดมาก็เปิดตรงนี้ นี่นะฮะพอปิดก็จะได้ยินเสียง นะฮะ เปิดมานะฮะ นี่นะฮะ ก็คือพอเราใช้งานก็เราก็สามารถที่จะเอาตัวปกเนี่ยไปไว้ด้านหลังก็คือกลายเป็นที่รองก็คือวางไว้กับพื้นหรืออะไรก็ตาม ส่วนการใช้งานว่าจะใช้พิมพ์ใช้อะไรเนี่ยก็คือม้วนขึ้นไปให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ม้วนขึ้นไปอย่างนี้นะ แล้วก็วางปุ๊บนะแล้วก็วางบนพื้นก็จะกลายเป็นเหมือนแบบว่าไว้รองพิมพ์ได้ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Smart Cover คงไม่มีอะไรมากส่วนความสวยงามความทนทานนี่สไตล์ Apple ครับคือออกแบบมาดีทุกอย่างยกเว้นเรื่องวัสดุที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะอันนี้ขนาดว่าเป็นตัวที่แพงก็คือเป็นหนังก็ คุณภาพหนังก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือจะค่อนข้างบางมาก ผมยังไม่เห็นตัวที่เป็นตัวถูกนะฮะที่เป็นตัว คล้ายๆของเดิมที่เป็นลักษณะกึ่งๆยาง อันนี้คือของเก่าที่เป็นตัว cover ของตัว iPad รุ่นแรกนะฮะก็จะต่างกัน ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูตัวที่เป็นรุ่นถูกอีกรุ่นหนึ่งว่าตัววัสดุเป็นยังไง เพราะอันนี้เป็นหนัง พอจับแล้วไม่ได้ ปลื้มเลยฮะว่าคุณภาพประมาณนี้ราคา 6-70 เหรียญแล้วน่าจะทำได้ดีกว่านี้ฮะ ส่วนข้างในก็จะมีการบุนะฮะเป็น เหมือนรองไม่ให้เป็นรอยที่ตัวหน้าจออย่างที่ Apple บอกก็บางๆฮะไม่ได้แบบว่ารู้สึกจะช่วยอะไรได้มากเท่าไหร่ ที่ชอบก็คือตัวแม่เหล็กตรงนี้ฮะที่แบบว่าพอใส่เข้าไปแล้ว มันแจ๋วจริงๆฮะคือวิธีคิดเขานอกนั้นก็ทั่วๆไปครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Smart Cover ไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ฮะ